ฮ้วยร้านจั่งใดคือมิดคือมีแท้เนาะบัดนี้เนาะ แม่ค้า แม่ค้า
จ้า เอ้า ป่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า พอดีมารับข้าวกล่องแหม
ข้าวกล่อง
เอ้า อย่าเฮ็ดหน้าจั่งซั้นนะ จำปีโทรมาสั่งข้าวกล่อง 20 กล่อง
ฮะ บ่
ลง LINE ก็บ่เบิ่งเดะนี่
อุ๊ยบ่ได้ถือโทรศัพท์เลยป๋าข้าอยากแต่นำหลังครัว
โอ้ยฟ้าวไปเฮ็ดเลย
โอ้
เขาเจ้าท่าอยู่
จักกล่องก่อนนะ
20 กล่อง
20
จ้า
โอเคจ้ะ ป๋านั่งรอสักครู่นะคะเดี๋ยวรีบไปทำให้เลย
จ้าๆเร็วๆเด้อ
โอเค
แขกตั้ง20คนมันตายเข้าระบุบัดนี้
จ้าจ้า
โอ้ยบรรยากาศดีเว้ยร้านก็เลย โอ้ย
เอ้า ไป ดีครับพ่อใหญ่
ดีครับเป็นผู้ใดพ่อใหญ่
เจ้าตัว
ตีแขวเด้นี่
เอา
เบิ่งสีหัวก็บ่ได้ต่างกันเด้อ
โอ้ยโอ้ยหยอกนี่ก็บ่ได้เนาะมาหยังก่อนล่ะ
มาเอาข้าวกล่อง
ข้าวกล่อง
อืม
โอ้
จำปีเลี้ยงคน20กว่าคนอยู่พู้นมาเอาข้าวกล่องไปให้เขาเขาใช้หยังวะ
โอ้อสมมารวมตัว
ก็สิแม่นล่ะเบิ่งทรงนั่น
ครับผม ไป
มาเฮ็ดหยังก็ว่า
ฮะ โอ้ มาเข้าห้องน้ำ
อยู่บ้านบ่มีติ
โอ้ยไกลๆมานี่ก็เลยมาเข้าห้องน้ำอยู่นี่
โอ้ร้านเหล้าเดะนี่บ่แม่นปั๊มน้ำมัน
โอ้ยก็เขาโทรเองรู้จักกันให้เขานะเถอะกูจะไปขี้จำเนี่ยเนาะ
เดี๋ยว
ไม่หยัง
บ่แม่นสิมาลักกินเหล้าผู้เดียวบ่
บ่ล่ะแวะมาเข้าห้องน้ำซื่อสิไปแล้วมีธุระ
อย่าได้ข่าวเด้อ ว่ามาลักกินผู้เดียวอะ
บ่เป็นคนจั่งซั้น
ตัดหางปล่อยวัดแล้วเด้
เอ้พี่
โอ้โฮ สิไปกับผู้ใด
ไม่บ่บอกจั่งใดอยู่นี่เนาะมันมีความลับบ่ได้บอกบ่ได้
จัก2เม็ดแหน่นะ
ซื้อเอาสุมาพันดวงพุ่นน่ะนี่
ยืมป๋าอยู่2เม็ดเด้อจำได้อยู่เด้อ
ยืมก็ส่วนยืมมื้อหน้าสิคืนมื้อนี้บ่ว่างมันมื้อละอยู่เม็ดเดียวสุดท้ายเดี๋ยวสิไปละ
เอากู้เครื่องเม็ดก็ได้
กูบ่ได้ผมไปกินในเครื่องเม็ดเนาะ ไปแล้วแต่งตัวดีแล้วมื้อนี้
เอาแล้วเจ้าของร้านเขาเจ้ารู้บ่ว่ามันลักเข้าน้ำนี่
โอ๊ยบอกก็เสียเงิน2 บาทแล้วเนาะ
เอากู้มุกปานนั้นติ
สิแม่นตัว
โอ้ยเฉพาะเราเนาะ
ไปแล้วป๊าไปแล้วไปแล้วโอ้โหจังได๋ความหลังเนี่ยไปแล้วครับสวัสดีครับ
โชคดีโชคดี
โอ้ ขาดโดนเด้อขาดเขาน่ะ
เอองานกฐินอย่าลืมเด้อ
ลืมแล้ว
หือ
ข้าวมาแล้วจ้ะป๋า
โอ้ยเฮ็ดโดนเฮ็ดนานอยู่เนาะนึกว่ามันเกี่ยวข้าวอยู่
โอ้ย
โอ้โทรศัพท์เขาพอดี ฮัลโหลจ้า
จ้าป๊า
จ้า
โอ้ยคือโดนแท้เดี๋ยวนี้
ที่โดนจั่งใดก็ครูอุ้มเฮ็ดเดี๋ยวนี้เนาะจะคุยกันจั่งใดล่ะพวกเจ้าน่ะมาฮอดแล้วครูอุ้มยังบ่รู้เรื่องหยังอยู่เพิ่งเข้าไปเฮ็ดนี่ ออกมายืนเฮ็ดหน้าพ่อว้ออยู่นี่
เขาโทรมาบอกให้ไปเอาแต่โดนแล้ว
ก็โดนจั่งใดยังว่าเพิ่งเฮ็ด
เจ๊อุ้มโทรมาบอก
เจ๊อุ๋ม
เออหน้าอนามัยนั่น
หน้าอนามัย อันนี้ร้าน
อุ่มชิวข้างบ้านจ้ะ
อุ่มชิวข้างบ้านเอ้าอุ่มชิวข้างบ้านผิดร้านตินี่
เออไปเร็วๆเด้อ
อันจ่ายตังค์ไว้แล้วมาทั้งนั้นน่ะ
แม่น
อุ้ย อัน อันภูมิ คือสิบ่ได้เอาแล้วล่ะ
เอ้า คือสิว่าจั่งซั้นล่ะป๋า
เขาสั่งไว้บ้านเจ๊อุ๋มหน้า อนามัย
อ้าว แล้วนี่เด้ซั้น
จักแหล้ว บ่รู้
เอ้า เอ้า เอ้าป๋ากลับมาก่อน อ้าว